สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 26 มีนานะครับ 2568 นะครับ ก็มีลูกค้าจาก อำเภอปงนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ รุ่น 155 นิวพัทนะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ แกะกล่องนะครับ รีวิวสินค้านะครับ ให้ลูกค้านะครับ จะทำการเติมน้ำมันเครื่อง เติมน้ำในหม้อน้ำเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็จะแพ็คใส่กล่องนะครับ ไปจัดส่งให้ลูกค้าที่ไปรษณีย์นะครับ เรากำลังแกะกล่องนะครับ กล่องก็จะมีอุปกรณ์นะครับพวกน็อตโมเล่อะไรจะอยู่ในนี้นะครับประแจนะครับถุงดำ นี่ก็เป็นใบรับประกันนะครับ มีใบรับประกันนะครับ สินค้านะครับ เครื่องคาวาม่าก็มีรับประกัน2 ปีนะครับ จากทางบริษัทของคาวาม่านะครับ เครื่องคาวาม่าผลิตที่ประเทศไทยนะครับ รับประกัน2 ปีนะครับ นะครับ รับประกัน2 ปีนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหา ภายในระยะเวลาประกัน2 ปีนะครับ ก็สามารถโทรเข้าเบอร์ service ของบริษัทได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกก็โทร ลูกค้าก็โทรมา หรือทักมาที่เพจของทางร้านนะครับ ทางร้านจะติดต่อบริษัทให้นะครับ เครื่อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมาทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำมันเครื่อง เติมผงกันสนิม เติมน้ำในหม้อน้ำ แล้วก็จะเติมน้ำมันดีเซลนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะเติมแค่ 2.8 ลิตรนะครับลูกค้า เครื่องคาวาม่าจะเติมแค่นี้นะครับ ราคาเครื่องนะครับก็อยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ น้ำมันเครื่องก็ไม่รวมนะครับ ลูกค้าต้องซื้อเพิ่ม300 บาทนะครับ สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าระวัง มิจฉาชีพนะครับ ปลอมแปลงเพจของเรานะครับเพจร้านกงจักรการเกษตรนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าระวังด้วยนะครับ เพราะอาจจะขายราคาที่ถูกกว่าทางร้านนะครับอาจจะให้ลูกค้าหลอกให้ลูกค้ามัดจำก่อนนะครับ อยากให้ลูกค้าระวังด้วยนะครับ เพจร้านก็จะมี2เพจนะครับมีเพจร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับแล้วก็เพจร้านคณาทรัพย์การเกษตรเลิงนกทานะครับ อยากให้ลูกค้าระวังด้วยนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมกันสนิมด้วยนะครับ <coughs> ผงกันสนิมก็จะเติมให้ทุกเครื่องนะครับ เติมน้ำนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำมันดีเซลต่อนะครับ ก็จะเติมให้ลูกค้าประมาณครึ่งถังนะครับ เติมรองเครื่องให้ลูกค้านะครับก่อนออกจากร้าน พอเติมเสร็จแล้วก็จะ ทำการลองสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้านะครับ ครับ ก็ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะมาลองเครื่องนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับเรามาลองเครื่องกันต่อนะครับ ก็ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่กล่องนะครับไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ ก็จะเป็นการเก็บเงินทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ถ้า สมมุติถ้าเครื่องไปถึงอำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับ ไปรษณีย์เขาก็จะโทรหาลูกค้านะครับลูกค้าก็ไปรับของแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับอำเภอของลูกค้านะครับ ร้านของเรานะครับก็อยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ตรงข้ามศาลพระพรหมใหม่นะครับติดกับนกกระทาใหม่นะครับ ครับ เบอร์โทรของทางร้านก็จะมี3เบอร์โทรนะครับ 0869626161 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0811206955 นะครับ เบอร์โทรสุดท้ายนะครับ 0627545665 นะครับ ก็อยากให้ลูกค้าระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ เบอร์โทรของทางร้านก็มีแค่ 3 เบอร์ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าจังหวัดพะเยามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ